นี่ นี่นะครับโอ้โห นี่นะครับ โอ้โห เนื้อขาว กินอะไรบอกมีมาแจก FC นะครับ เอากินอ่ะ สวัสดีครับผู้ผมในช่องการเกษตรนะครับวันนี้ผมพามาดูแปลงเมลอนนะครับนี่ ตอนนี้ก็ อายุได้32วันนะครับผม หลังจากการเพาะเมล็ดนะครับดูครับ ก็ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสวยมากนะครับผม ก็เหลืออยู่หนึ่งร่องนะครับที่ยังทำค้างไม่เสร็จนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพาเดินดู ข้างหลังด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเอาให้เสร็จนะครับเสร็จจริงๆนะครับผม นี่นะครับ ก็ดอกก็เริ่มออกแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือแขนงของ ดอกตัวเมียนะครับ ได้ดอกแล้วนะครับ ผมก็จะเอาไว้ข้อที่ ประมาณ9 ถึง 12นะครับ นี่นะครับ ก็การไว้ข้อการไว้ผลก็ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของต้นนะครับ ถ้าเกิดต้นที่ไม่อุดมสมบูรณ์ก็เอาไว้สูงหน่อยนะครับผม โอ้โห นี่นะครับไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ นี่ เป็นผลของปุ๋ยมูลช้างนะครับ ปุ๋ยมูลวัวนะครับผมผสมกันนะครับ ปลูกก็มีอยู่2สายพันธุ์นะครับ ก็ จะมีพันธุ์ จันฉายแล้วก็ พันธุ์แสนดีนะครับเป็น พันธุ์ตาขาวเนื้อสีส้มนะครับผม โอเคครับผม มาเริ่มทำกันเลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดึกเลยนะครับทีนี้ นี่นะครับผม เรียบร้อยนะครับ ก็การพันยอดนะครับก็จะพันทุกวันนะครับเพราะว่าต้นเขาสูงทุกวันนะครับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม วันหนึ่งก็คืบกว่านะครับการเจริญเติบโต ใกล้ได้เก็บแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพา เอาอาหารไปให้น้องหมาอยู่ที่บ้านครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผมก็ได้ข้าวมาให้ด้วยนะครับ เป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวกับ ปลาดุกนะครับผม ปกตินะเขาจะกินข้าวดีกว่าหัวอาหารนะครับ ว่า หมาพวกนี้เป็นหมาบ้านนะครับ เอ๊ะ ขาดใส่กันแล้วนะครับ ดูขนนะครับ นี่นะครับ เงามากครับ ก็กินหัวอาหารนะครับก็ทำให้ขนเงานะครับ บำรุงดีมากนะครับผม แซ่บป่ะ กินเอากินเอาเลยนะครับ นี่ครับ กรงนี้เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ เชื่อมเสร็จแล้ว ก็เหลือแต่ ตาข่ายนะครับ เอาตาข่ายมาล้อมแล้วทีนี้ก็เชื่อมอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเก็บ น้อยนานะครับ หรือว่าบักเขียบนั่นเองนะครับ เยอะมากนะครับผม ถือว่าดกมากนะเต็มต้นเลยนะครับ ผมพาไปดูนะ นี่นะครับโอ้โห ไม่มีเวลามาเก็บนะครับ ก็จะมีหล่นบ้างนะครับ เต็มพื้นเลยนะครับ ลูกหนึ่ง นี่นะครับ เดี๋ยวเก็บไปให้ควานอยู่ซุ้มเขียวนะครับ นี่นะครับ วันนี้ต้องใส่ผีเสื้อกลางคืน เขาว่าบอกเข็มหนังนะครับ ก็เริ่มออกเหิมๆแล้วครับนี่สุกแล้ว นี่นะครับ โอ้ย นี่นะครับ ก็สุกเยอะเลยนะครับ ข้างบน นี่ครับ สุกยัง โอ้ยังไม่สุกนะครับ นี่นะครับ ที่นี่อุดมสมบูรณ์มากนะครับไปด้วยผลไม้นะครับ ดูครับ เยอะมากนะครับกินไม่หวาดไม่ไหวนะครับ โอ้โหดูครับเนี่ย เต็มต้นนะครับขนุน ก็ได้ปุ๋ยขี้ช้างไปนะครับ บริเวณนี้เป็น ที่กองปุ๋ยนะครับของพังตอกแตกนะครับผม ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวชิมให้ดูนะครับ แกะดูข้างในนะครับผม อุ้ย พอดีว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยนะครับ นี่โอ้โห เนื้อขาวมากๆนะครับ เดี๋ยวลองชิมดู หวานอ่ะ หวานอยู่เลยครับ ชิมปะ ดื้อหลายไปไหนไปไหนเขาการอร่อยนี่ มีรสด้วยนะครับออร์แกนิก อร่อยมากเลย กินอะไรบอกฮะ หายของมึงไหม หายการแบบไหนมึงเบิ้งมึงหายมึง นะครับอิ่มแล้วนะครับทีนี้ไปเล่นกันแล้วนะครับทีนี้ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับผม ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ เต่าก็รอกินข้าวนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็มี นะครับนี่ก็คือ แจ่วบองนะครับแล้วก็จะมีปลาร้าต้มสุกนะครับแจ่วบองของเราก็สุกนะครับผม ก็ ผมได้ชิมไปแล้วนะครับก็อร่อยนะครับถือว่าอร่อยนะครับพอสมควรนะครับ ผมก็มีมาแจก FC นะครับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับ จะชิมนะครับปลาร้าบองหรือว่าน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับก็ สามารถ แจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรนะครับมา ตามลิงก์หรือแจ้งเข้ามาที่ไลน์ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดส่งให้ฟรีนะครับผม ให้ FC ชิมดูก่อนนะครับพิจารณาดูก่อนนะครับก่อนการตัดสินใจในการสั่งซื้อในครั้งต่อไปนะครับ ซึ่งรายได้ก็ทั้งหมดนะครับ ผมก็จะเอามาทำหมันให้กับพวกเด็กๆนะครับผม ก็จะอยู่ที่นี่ 6 ตัวนะครับ แล้วก็อยู่ในป่าอีก 3 ตัวนะครับ รวม 9 ตัวนะครับ ที่จะต้องทำหมันนะครับ ให้เสร็จนะครับผม รอบแรกก็จะให้ FC ชิมฟรีก่อนนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเข้ามาที่ไลน์ผมนะ ได้เลยนะครับผม ไป ไปนอนไปลูก เดี๋ยวผมก็จะเอาอาหารไปให้เต่านะครับ ดึกมากแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มได้แล้วนะครับผม ไปแล้วไป ไปแล้ว ก็จะพาพวกเขาไปนอนคอกนะครับ ไก่หนึ่งตัว หมดแล้วนะครับ ถ่ายไว้ไม่ทันกินไวมาก เต่า ที่นั่ง ดูครับ โครงสร้างใหญ่มากนะครับ เต่า ไม่ธรรมดา เฮ้ยลูก ดูจมูก เฮ้ยเบิ้ง มึงหนังมึง อุ้ย นุ่ง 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 นุ่งกัดจมูกนะครับ ดู วันนี้นอนหน้าห้องด้วยเต๋า เต่าพ่อหน้าห้องนะครับ ขึ้นมา ฮะ วันละ 2 กิโลนะครับ ไก่นะครับ ไก่มีหัวอาหารนะ สุดยอดเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอตัวตัดคลิปก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องการเกษตรด้วยนะครับผม สวัสดีครับ